เอ่อสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนทุกท่านนะคะ ก็เนื่องจากว่าเมื่อวานกรรมาธิการติดตามงบประมาณเนี่ยได้มีวาระก็คือพิจารณานะคะงบประมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานประกันสังคมโดยเอ่อก็มีสองเรื่องหลักๆที่ดิฉันเนี่ยก็อยากที่จะมาบอกเล่านะคะให้พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ประกันตนได้รับรู้รับทราบ ก็ <coughs> วันนี้ที่พูดเนี่ยมันก็จะ เอ่อครอบคลุมนะคะงบประมาณเนี่ยเกือบพันล้านบาทนะคะที่อยู่ในอนุประกันเอ่ออนุ ไอ ที ของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งเรื่องแรกเลยนี่เนี่ยก็คือเอ่อระบบพัฒนา การให้บริการทางการแพทย์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท แล้วก็เป็นโครงการที่ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่ยอมที่จะเปิดใช้นะคะ โดยที่ใน ที โอ อาร์ เนี่ยจริงๆแล้วเขียนว่าจะต้องมีสมุดพกผู้ประกันตน หรือคือว่าเอ่อเป็นการบันทึกข้อมูลต่างๆ ในการที่ผู้ประกันตนเนี่ยไปขอเข้ารับการรักษานะคะในโรงพยาบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรักษาร่างกายเอ่อการทำทันตกรรม หรือว่าการรับบริการวัคซีนอื่นๆ แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการ Open เอ พี ไอ นะคะ แต่โครงการเอ่อมูลค่า ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนี้ที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกเปิดใช้นะคะ แล้วก็กลับกลายเป็นว่าผู้ประกันตนเนี่ยก็จ่ายเงิน ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านเนี่ยนะคะ ในการที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะคะ อนุไอทีประกันสังคมก็ทำโครงการนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่เปิดใช้งาน โดยอ้างเหตุผลว่าติด พี ดี พี เอ ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นการอ้างแบบลมๆแล้งๆ ซึ่งเอ่อ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็ก็ใช้ข้ออ้างนี้นะคะในการอ้างอยู่เสมอ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งซึ่ง อันนี้ฉันตลกมากนะคะ เป็นโครงการทำระบบดับเพลิง Water Mist มูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเนี่ยอ้างว่าไอ้ระบบเดิมที่ใช้อยู่เนี่ยใช้มา สิบ ปีแล้ว มันเก่าก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูระบบเดิมเนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ยจะมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมอนุไอทีของประกันสังคมเนี่ยอ้างว่าบริษัทที่เป็นคู่ค้าเนี่ยนะคะส่งเอกสารตอบกลับมาฉบับหนึ่งว่า สารเคมี โนแว็กซ์ หนึ่งสองสามศูนย์ บริษัทนี้เนี่ยจะไม่ขายแล้ว อนุไอทีประกันสังคมจึงชงเข้าบอร์ดใหญ่ว่าเนื่องจากสารเคมีนี้นะคะบริษัทนี้จะไม่ขายแล้ว แล้วก็เป็นการบิดเบือนข้อมูลว่าเพราะสารเคมีนี้ไม่มีขายแล้วนะคะจึงทำให้ต้องทำระบบใหม่ ซึ่งมันนะคะเป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อเอางบประมาณไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเพราะในกรรมาธิการที่เราพิจารณากันเมื่อวานค่ะ คือขนาดว่าสสที่นั่งพิจารณาอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยนะคะกด search นะคำว่า เอ็น โอ วี อี ซี หนึ่งสองสามศูนย์ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะว่ายังมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยขายอยู่ในท้องตลาดอะไรเลยที่สำนักงานประกันสังคมอนุ ไอ ที จะต้องจัดทำระบบดับเพลิง Water Mist มูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านใหม่ นะคะและ สิ่งที่ประกันสังคมเนี่ยกำลังจะทำเนี่ยคือดิฉันเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับว่า ท่านมีรถยนต์นะคะแล้วก็แอร์ไม่เย็นเพราะว่าน้ำแอร์เนี่ยมันหมดสิ่งที่ท่านควรจะทำคืออะไรท่านก็ควรที่จะไปเปลี่ยนน้ำแอร์ใหม่ถ้ายี่ห้อเก่าหมดท่านก็ไปหายี่ห้อใหม่ว่ามีอันไหนมาใช้ทดแทนกันได้แต่สิ่งที่ประกันสังคมจะทำก็คือ จะซื้อรถใหม่ นะคะ ก็คือสารเคมีที่เอาไปเติมเนี่ยหมดก็เลยบอกว่า ไม่ต้องหากันแล้วนะคะก็คือซื้อใหม่ทำระบบใหม่หมดเลยซึ่ง ต้องบอกว่าเมื่อมีการซักถามนะคะเอ่อในกรรมาธิการเนี่ยถามว่ามีการเคยศึกษาหรือไม่ว่าบริษัทนี้เนี่ยจะเลิกขายแล้วแล้วบริษัทอื่นยังมีขายอยู่หรือเปล่าสำนักงานประกันสังคมก็ตอบกลับมาว่าไม่เคยศึกษานะคะซึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกมากและโครงการนี้นะคะเอ่อประกันสังคมเนี่ยอ้างว่าไม่สามารถที่จะยกเลิกได้เพราะว่ามีการมีการเอ่อประกาศนะตามหาผู้รับเหมาไปแล้วแต่กรมบัญชีกลางยืนยันว่าเป็นอำนาจทางปกครองของสำนักงานประกันสังคมที่จะสามารถยกเลิกโครงการนี้เพราะว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาหรือว่ายังไม่มีการเริ่มทำโครงการแต่อย่างใดนะคะถ้าผู้ประกันตนยังเห็นโครงการนี้อยู่ในปีนี้หรือปีหน้าฉันก็คิดว่าเอ่อ ก็ไปม็อบกันได้แล้วนะคะเพราะว่ามันมันเป็นการใช้งบประมาณที่ดิฉันคิดว่ามันสิ้นเปลืองแล้วก็ไร้เหตุผลสิ้นดี โครงการที่สามนะคะระบบ ไอ พี เอส ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อระบบ ไอ พี เอส เนี่ยหรือก็คือระบบ Cyber Security นะคะจริงๆเนี่ยมันมีสามโครงการสองร้อยล้านบาทแต่โครงการ ไอ พี เอส เนี่ยคือป้องกันความปลอดภัยของ Data Center ของสำนักงานนะคะโดยอ้างอีกแล้วว่าโปรแกรมเก่าเนี่ย End of Life หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมีตัวอื่นที่ใช้งานได้ดีกว่าหรือพอๆกันแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าแต่ประกันสังคมก็ยังเลือกลงทุนนะคะในของแพงทุกๆโครงการประกันสังคมเนี่ยจะเลือกของที่แพงที่สุดเสมอ และ สิ่งที่น่าสนใจนะคะในโครงการนี้ก็คือ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยบอร์ดอนุไอทีเนี่ยมีคณะทำงานนะคะในการศึกษาเอ่อในการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องนี้แต่เอาอดีตเซลล์ของบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเคยขายของประเภทเดียวกันนี้นะคะให้กับสำนักงานประกันสังคมมานั่งเป็นประธานคณะคณะทำงาน คือดิฉันคิดว่าอันนี้เนี่ย conflict of interest ชัดเจนนะคะคุณกำลังจะซื้อของคุณจะซื้อสินค้า A แต่คุณเอาคนที่เคยขายสินค้า A เนี่ย มานั่งเป็นประธานนะคะในการศึกษาที่จะที่จะซื้อสินค้า A อันนี้ คือ คือท่านคิดว่าผู้ประกันตนกินหญ้าค่ะ นะคะ และสุดท้ายค่ะ เราเนี่ยคุยกันมาหลายอย่างหลายประการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มาถึงขนาดนี้ถ้าประกันสังคมเนี่ยมีการเปิดเผยรายงานการประชุมหรือเปิดเผยมติที่ประชุมให้กับผู้ประกันตนหรือว่าใครที่สนใจจะอ่านข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้รับรู้รับทราบแต่ที่ผ่านมานะคะประกันสังคมเนี่ยมี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเกิดขึ้น สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆแล้วก็มีพรบข้อมูลข่าวสารราชการเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ โดยที่พรบข้อมูลข่าวสารราชการเนี่ยบังคับให้คณะกรรมการหรือบอร์ดต่างๆที่มาด้วยอำนาจของกฎหมายตามพรบหรือว่ามาด้วยอำนาจของมติครม.เนี่ยต้องเปิดเผยมติ ที่ประชุมแล้วก็เปิดเผยรายงานการประชุม แต่สิ่งที่สำนักงานประกันสังคมทำก็คือว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะสำนักงานประกันสังคมไม่เคยเปิดเผยรายงานการประชุมหรือมติที่ประชุมใดๆให้กับใครหรือแม้กระทั่งผู้ประกันตนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยได้รับรู้รับทราบเลย ซึ่งดิฉันก็ได้ถามนะคะปปช.ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมว่าการที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตลอด ยี่สิบ ปีเช่นนี้เป็นการผิดกฎหมายแล้วก็ทำผิด หนึ่งห้าเจ็ด หรือไม่นะคะปปช.อึกอักไม่อยากตอบดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าให้เป็นสำนักงาน A บอร์ดคณะกรรมการ A ที่มาด้วยอำนาจของกฎหมาย และถ้า มีพรบที่ออกมาเมื่อปี สี่สิบ บังคับว่าให้ต้องเปิดเผยรายงานการประชุมเปิดเผยมติที่ประชุมออกมาแล้วแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการ A บอร์ด A เนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้เนี่ยถือว่าผิดหรือไม่พอเอาชื่อประกันสังคมออกไปปปช.ก็บอกว่าถ้าเข้าข่ายในการทำเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะคะดังนั้นที่ฉันให้โอกาสนะคะสำนักงานประกันสังคมถ้าท่านยังสำนึกตนเนาะในการในการที่ว่าโอเคที่ผ่านมาผิดพลาดไปแล้วต่อไปนี้ท่านจะเอารายงานการประชุมทั้งหมดที่เคยประชุมกันมาเนี่ยแล้วก็เปิดเผยดิฉันไม่เอาเรื่องนะคะแต่ว่าถ้า สองสาม เดือนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆดิฉันคิดว่ามันต้องมีใครสักคนในสำนักงานประกันสังคมในอนุในบอร์ดต่างๆเนี่ยนะคะที่โดนหนึ่งห้าเจ็ดเพราะไม่งั้นคือคือคือท่าน คือท่านไม่แคร์แล้วก็ท่านไม่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามกฎหมายหรือการเปิดเผยข้อมูลตามกฎหมายเลยนะคะก็วันนี้นะคะที่ดิฉันมาเรียกร้องก็คือการยับยั้งโครงการที่มัน ไร้เหตุผลใช้งบประมาณซีซัวฟุ่มเฟือยในอนุไอทีของสำนักงานประกันสังคมนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเปิดเผยโปร่งใส ก็คือการเปิดเผยรายงานการประชุมแล้วก็เปิดเผยมติที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นบอร์ดใหญ่หรือว่าเป็นทุกอนุของสำนักงานประกันสังคมค่ะ